จากเสียงคุณอ้อยก็รู้เลยว่ามีความกังวลใจมากๆอ่ะอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
ความเครียดที่มีจากคุณแม่เนี่ยจะส่งผลกับลูกได้มากน้อยขนาดไหน และคุณหมอมีคำแนะนำในการดูแลจิตใจของคุณอ้อยเองยังไงบ้างคะ
มันมีความเชื่อมโยงกันอยู่
ค่ะ
ระหว่างจิตใจแม่กับจิตใจลูก แล้วก็เราไม่ได้อธิบายด้วยเฉพาะหลักการทางด้านจิตวิทยาอย่างเดียว ก็คือว่าต้องถามอาจารย์สุนีว่าบางทีมันก็มีเรื่องของฮอร์โมน เรื่องของสารบางอย่างที่หลั่งออกมาแล้วมีผลกระทบต่อลูกนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติกรณีที่เกิดคุณอ้อยเครียดนะคะความเครียดเนี่ยนอกเหนือจะส่งผลในเรื่องของสุขภาพจิตของลูกเนี่ยเมื่อเขาเติบใหญ่โตมาเนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของพฤติกรรมอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าในสิ่งหนึ่งขณะที่ตั้งครรภ์นะคะอาจจะส่งผลในเรื่องของทารกในครรภ์เนี่ยลูกตัวเล็กน้ำหนักน้อย
ใช่ ครับ
หรือถ้าเกิดสมมติเครียดมากๆเนี่ยก็จะส่งผลต่อระดับของฮอร์โมนเนี่ย
อือฮึ
อาจจะทำให้เกิดการแท้งบุตรเกิดขึ้นได้ค่ะคุณอ้อย
อ่า
ค่ะ
ค่ะทีนี้ปัญหาของคุณอ้อยก็คือว่าการตั้งครรภ์ครั้งนี้เนี่ยเราไม่ทราบว่าคนไหนเป็นคุณพ่อของลูกใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ คุณอ้อยได้จำในเรื่องของประจำเดือนได้ไหมคะถ้าเราบอกว่าระยะห่างของการมีประจำเดือนเนี่ยนะคะกับระยะห่างของการที่เราคิดว่าน่าจะมีการตกไข่กับการที่เรามีเพศสัมพันธ์ในวันนั้นในวันนั้นนะคะ
อือฮึ
เราก็พอที่จะบอกได้ค่ะว่าใครเป็นคุณพ่อของลูกคุณอ้อยไม่ทราบว่าประจำเดือนมาสม่ำเสมอไหมคะ
ค่ะ ก็ค่อนข้างสม่ำเสมอค่ะ
ค่ะแล้วช่วงที่เราสิบสี่วันก่อนจะมีประจำเดือนมาครั้งถัดไปเนี่ยที่ควรจะมาเนี่ยคุณอ้อยได้มีเพศสัมพันธ์กับคนไหนคะ
ค่ะ ก็ มีกับแฟนเก่าอะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
กับแฟนเก่าแล้วก็อีกคนนึงล่ะคะทิ้งช่วงห่างกัน
อีกคนหนึ่งมันจะห่างกันไม่ไม่ถึงสัปดาห์นะคะ
ห่างกันไม่ถึงสัปดาห์โออย่างนี้
อืม
ค่ะ
ก็จะตอบยากนะคะ
ค่อน
ตอบยากใช่ไหมคะ
คำนวณยากนิดนึงครับว่ามีเพศสัมพันธ์
คำนวณยากนิดนึงการที่เราจะตรวจนะคะว่าความเป็นพ่อแม่ลูกเป็นการถอดรหัสของยีนหรือการตรวจที่เราเรียกว่าตรวจ
อืม
ดี เอ็น เอ นั้นเนี่ย ก็มีความเสี่ยงค่ะ
เห
ครับ
คุณโน้ตเพราะว่า
รอคะ
เราจะต้องมีการ เจาะเข้าไปในท้องของเรานะคะเพื่อที่จะดูดเอาเลือดออกมาหรือการตรวจเซลล์ผิวของเด็กแล้วก็มาเทียบระหว่างพ่อแม่แล้วก็ลูก
ค่ะ อืม
ครับ
ตรงนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่ทำให้เกิดการแท้งเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเราบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรารอให้ลูกคลอดออกมานะคะพอลูก
อืม ค่ะ
อืม
คลอดออกมาแล้วเนี่ยสักช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะเราอาจจะตรวจเลือดของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ของคุณลูกเพื่อที่จะดูว่าความน่าจะเป็นเนี่ยในเรื่องของการถอดรหัสของยีน ดี เอ็น เอ เนี่ยหรือการตรวจ ดี เอ็น เอ นั้นเนี่ยความเป็นพ่อแม่ลูกกันเนี่ยน่าจะเป็นคนไหนค่ะ
ครับ
สมมติว่าเกิดตัวดี
อืม
เอ็น เอ หรือเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้รู้ว่าเขากับลูกไม่ใช่ไม่ใช่พ่อลูกแท้จริงอะค่ะเราก็ไม่รู้ว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นกับครอบครัวในอนาคตเนี่ยมันมันจะร้ายแรงมากน้อยแค่ไหน
อืม
จริงๆอันนี้มันมันเป็นเรื่องของความลับซะมากกว่าว่าเอ่อความลับเก็บไว้คนเดียวเนี่ยอกแตกตายแน่ๆ
ค่ะ
อืม
แต่ความลับก็ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยให้กับทุกๆคนทราบหมดว่าเฮ้ยฉันจะอกแตกตายนะฉันก็ต้องเล่าให้ทุกคนฟังหมดก็ไม่ใช่
ใช่
อืม
เราอาจจะมีความลับกันแค่ สามสี่ คนใช่ไหมนายกนายขอเราแล้วก็ลูกเราในอนาคตแค่นี้ก็ได้ถูกไหมครับขึ้นอยู่กับเราจัดขอบเขตของมันซะ
ค่ะ อืม
อืม
มากกว่า
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ยังคงเห็นด้วยว่าโอเคเราอาจจะต้องเคลียร์ปัญหา
ใช่ค่ะ
เนาะ
ตรงนี้ให้ได้ นะครับคนที่จะบอกได้ดีที่สุดว่าใครยอมรับได้หรือไม่ได้ก็คือตัวคุณอ้อยเองแล้วเราเนี่ยจะเป็นคนที่รู้ได้ดีที่สุดว่าคนไหนที่มีแนวโน้มจะยอมรับได้ดีกว่าเพราะว่าที่สับสนแบบนี้มีความทุกข์ใจแบบนี้เนี่ยความคิดในการทำร้ายเด็กบางทีมันก็จะแวบขึ้นมาว่าตัดปัญหาซะจะได้ไม่ต้องเจอปัญหาแบบนี้อีกคืออาจจะแวบขึ้นมาได้แต่ต้องบอกว่าถ้าเราทำวันนี้เนี่ยเราจะทุกข์ใจ
อืม ค่ะ ตลอดชีวิต
มากมากกว่านี้อีกนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ค่ะ
การที่เด็กมีชีวิตเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ถือว่าเขาเป็นลูกเราละเขาก็อยากจะมาเป็นลูกของเราเพราะฉะนั้นก็ต้องประคับประคองแล้วก็ดูแลจิตใจเขาให้มากที่สุดแล้วก็ดูแลจิตใจตัวเองให้ดีด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ยังไงทางรายการเราก็จะเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ ถ้าเกิดเผื่อว่าไปเคลียร์อะไรแล้วยังไม่จบยังไงก็อย่าลืมติดต่อกลับมาทางรายการชูรักชูรสนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะฮะก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับน้องๆทางบ้านด้วยกันแล้วกันนะครับ เรื่องของความรักนี่จริงๆมันไม่เข้าใครออกใคร แต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเรารักเขาจริงๆเนี่ยเราก็ต้องทุ่มเทกับเขาเต็มที่ ไม่ใช่ว่าแบ่งหัวใจครึ่งหนึ่งแบ่งเวลาครึ่งหนึ่งไปให้กับสองหนุ่มสามหนุ่มสุดท้ายแล้วความจริงก็เป็นสิ่งไม่ตายนะครับ แล้วก็มันก็จะสามารถตามมาทำพิษกับเราได้ในอนาคต
ค่ะ ค่ะ ยังไงคำว่าอยากเก็บเธอเอาไว้ทั้งสองคนเนี่ยนะคะ อาจจะมีความสุขเพียงแค่ชั่ววูบชั่วครั้งชั่วคราว
ครับ
แต่สุดท้ายลงเอยเนี่ย ความรักแท้ที่มั่นคงแล้วก็จริงใจต่อกันเท่านั้นค่ะ ที่จะทำให้เรามีความสุขอย่างถาวร
ครับผม